ที่ข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เปิดโฉม แปด แข้งใหม่ติดทีมชาติชุดใหญ่ลุยเอเชียนคัพ โดยงานนี้ แปด แข้งเดรับบิดติดโผ ห้าสิบ ผู้เล่นทีมชาติไทยส่งชื่อลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก่อนจะตัดตัวโดยทางสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยประกาศเรียก แปด นักเตะจากสโมสร บี จี ปทุมติดทีมชาติไทยเพื่อเตรียมส่งชื่อลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก หรือว่า เอ เอฟ ซี คัพไชน่า สองพันยี่สิบสาม รอบ qualifier ที่ประเทศอุซเบกิสถานและวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนโดย แปด นักเตะของสโมสร บี จี ปทุมที่มีชื่อลงทะเบียนกับทีมชาติไทยในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในครั้งนี้ประกอบไปด้วยชวัฒน์ วีรชาติ สารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดา เออร์เนสโตภูมิภาจักรพันธ์ไพสุวรรณ ปฐมพลเจริญรัตนพิลม วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และก็กิติพงษ์ภูแถวเชือก โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะมีการตัดตัวผู้เล่นเพื่อจะเข้ามารายงานตัวและก็ฝึกซ้อมร่วมกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ก่อนลงอุ่นเครื่อง สาม นัด พบกับทางทีมชาติบาห์เรน แข่งขันแบบปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ที่กรุงเทพมหานคร ต่อการอุ่นเครื่องกับทางทีมชาติเติร์กเมนิสถาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่จังหวัดศรีสะเกษ และการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับทางทีมชาติบาห์เรน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ที่จังหวัดปทุมธานีก่อนออกเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถาน วันที่ หนึ่ง มิถุนายน เพื่อทำการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับทางอุซเบกิสถาน มัลดีฟ และก็ศรีลังกา เป็นว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ประกาศรายชื่อมาแล้ว แปด คนนะฮะ เหลืออีกประมาณ สี่สิบสอง คน จะมีใครกันบ้าง งานนี้ต้องรอลุ้นกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สื่อเวียดนามรายงานข่าวทีมชาติไทยท้าทายเวียดนามแต่ดันกลัวกัมพูชาซะอย่างนั้น โดยสื่อใหญ่ของเวียดนามดันตรีรายงานข่าวมาว่าโค้ชทีมชาติไทยท้าชิงเหรียญทองกับทางเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีแต่เขานั้นกำลังกังวลกับการเผชิญหน้ากับทางกัมพูชาโดยทีมชาติไทยมีคิวพบกับทางทีมชาติกัมพูชาภายใต้การนำทัพของแข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเคสุเกะฮอนดาในแมตช์หน้ากรุ๊ป บี ฟุตบอลชายซีเกม ทางสื่อเวียดนามระบุเลยว่ามาโน่โพกิ้งเชื่อมาว่าพวกเขาจะสามารถคว้าเหรียญทองได้ เขายืนยันพร้อมจะเดินหน้าเอาชนะคู่แข่งทั้งหมด รวมถึงเจ้าภาพเวียดนามเพื่อที่จะไปคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ โดยการแข่งขันในสองนัดกลุ่ม บี ทีมชาติไทยชุดยู สาม ปีทำได้ สาม คะแนนเท่ากับทางกัมพูชาชุดยู สาม ปี แต่มีความแตกต่างของประตูที่ดีกว่าที่ใดเลยนะ และเมื่อพอพูดถึงการที่พวกเขาต้องพบกับทางกัมพูชาชุดยู สาม ปี ในนัดต่อไป มาโน่โพกิ้งกลับแสดงความเป็นกังวลใจ โดยให้เหตุผลทีมนี้นำทัพมาโดยโค้ชเคสเกะฮอนดะเขาได้นำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะปรับปรุงคุณภาพของทีม สิ่งที่ฉันเห็นก็คือกัมพูชาชุดยู ยี่สิบสาม ปี มีการเล่นที่ดี การจับการทีมและก็มีระบบแท็กติกที่ชัดเจน ทำให้คู่ต่อสู้เจอสถานการณ์ลำบาก เราจะต้องเตรียมตัวอย่างจริงจัง และศึกษาคู่ต่อสู้รายนี้ ซึ่งทำให้เอาสื่อของเวียดนามรู้สึกแปลกใจ ทำไมมาโน่โพกิ้งกลับแสดงถึงความมั่นใจในการเจอกับทางเวียดนาม แต่เมื่อพูดถึงกัมพูชาเขากลับรู้สึกเป็นกังวลใจ ซึ่งแบบนี้มีความสำคัญต่อการเข้ารอบของทีมชาติไทยนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้ทุกแมตช์ของทีมชาติไทยต่อจากนี้มีความสำคัญหมดนะฮะ งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สถิติเก่าข่มมิดย้อนดูผลงานทีมฟุตบอลชายไทยพบกับทางกัมพูชา ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่เสียประตูในซีเกมเลยนะ โดยทุกเกมมีความสำคัญต่อการเข้ารอบของทางช้างศึกทีมชาติไทย หลังลงเล่น สอง เกมชนะไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ต่อไปก็ดวลกับทางกัมพูชาภายใต้การคุมทีมของเคสเกะฮอนดะกุนซือชาวญี่ปุ่น ที่มีผลงานชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาเหมือนกัน โดยก่อนเกมชี้ชะตาเข้ารอบของคู่นี้จะเริ่มขึ้นนั้นไว้สถิติในการพบกันของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย พบกัมพูชาในการแข่งขันกีฬาซีเกม โดยเจอกันมาทั้งหมด สิบ ครั้ง ไทยชนะ แปด ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ไทยยิงได้ สี่สิบเอ็ด ประตู กัมพูชายิงได้ หนึ่ง ประตู โดยซีเกมครั้งที่ หก ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่มาเลเซียรอบแรกไทยเสมอกัมพูชา หนึ่งต่อหนึ่ง ซีเกมครั้งที่ สิบแปด ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่รอบแรกไทยชนะกัมพูชา เก้าต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ สิบเก้า ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่อินโดนีเซียรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป สี่ต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันหนึ่ง ที่มาเลเซียรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป เจ็ดต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันห้า ที่ฟิลิปปินส์รอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป หนึ่งต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมารอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป แปดต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันเก้า ที่ลาวรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป สี่ต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ปี สองพันสิบเอ็ด ที่อินโดนีเซียรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป สี่ต่อศูนย์ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันสิบสาม ที่เมียนมารอบแรกไทยเสมอกัมพูชาไป ศูนย์ต่อศูนย์ และซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซียรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไป สามต่อศูนย์ โดยนับจากการเจอกันครั้งที่สองในซีเกมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเกมนั้นไทยชนะ เก้าต่อศูนย์ มาจนถึงก่อนเกมที่จะต้องเจอกันในศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถือได้ว่าทีมชาติไทยไม่เสียประตูให้กัมพูชามาแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้สถิติก็บ่งบอกมาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยนะฮะ อย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชนะแต่อารมณ์บ่จอยนะ โค้ชชอปปี้เชงยับทัพดาวทอง แม้จะเก็บ สาม แต้มนัดล่าสุดก็ตามที โดยปักคังซอกุนซือมือฉมังของทีมชาติเวียดนามชุดยู ยี่สิบสาม ปี ออกมาบ่นใส่ลูกทีมยับนะฮะ แม้จะเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติเมียนมาชุดยู ยี่สิบสาม ปีไป หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่สาม โดยในเกมนี้ลูกทีมของโค้ชชอปปี้ปาร์คคังซอ อย่างทีมชาติเวียดนามยู ยี่สิบสาม ปี มาได้ประตูชัยจากทางโดฮงดุง นาทีที่ หกสิบห้า ของเกม ช่วยทีมเก็บ สาม แต้มเหนือทีมชาติเมียนมาชุดยู ยี่สิบสาม ปีไป หนึ่งต่อศูนย์ เก็บแต้มเพิ่มเป็น เจ็ด แต้ม รั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ในศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยหลังเกมแม้ทีมของปาร์คคังซอจะเก็บชัยชนะทว่าเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ได้ออกมาเผยถึงสิ่งที่ทีมต้องปรับปรุงนะว่าเกมนัดนี้เมียนมาเขาไม่ได้เล่นระบบหลังสี่แต่เขาเปลี่ยนมาใช้หลังสามคน ซึ่งผมคิดแผนรับมือเอาไว้แล้วสำหรับลูกทีมของผม เกมนี้ก็เข้าใจแท็กติก แต่ก็ยังทำได้ไม่ดีพอ โดยเฉพาะในเรื่องของการจ่ายบอล ซึ่งเรานั้นจะต้องนำจุดนี้ไปปรับปรุงกันต่อไป ส่วนผลของเกมนี้ที่เราชนะได้ หนึ่งต่อศูนย์ ผมมองว่าเรานั้นเล่นได้ไม่ดี ทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลัง แน่นอนว่ามันเป็นเพราะหลายๆสาเหตุ โดยเฉพาะการจ่ายบอลที่เราพลาดกันบ่อยครั้ง รวมไปถึงเคลื่อนที่ระหว่างเกมก็แย่ เรานั้นยังไม่นิ่งพอ ซึ่งต้องกลับไปปรับแก้ไขกันอีกครั้งทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปในรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ ของฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติเวียดนามชุดยู ยี่สิบสาม ปี จะพบกับทางทีมชาติติมอร์เลสเต้ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กัปตันช้างกลับมาแล้ว หลังได้รับอาการบาดเจ็บ พีรพัฒน์เร้าทีมต้องเล่นให้ดีที่สุดนะ โดยกฤษดาวงแก้วกัปตันทัพโต๊ะเล็กไทยคัมแบ็กกลับมาซ้อมได้แล้ว หลังได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนด้านพีรพัฒน์แก้ววิไลเปิดใจหลังซัดแฮตทริก ชี้ทีมห้ามมองข้ามแมตช์และต้องเต็มที่ทุกนัดนะ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที โต๊ะเล็กช้างศึกได้กลับมาลงสนามฝึกซ้อมกันอีกครั้ง ณ สนามวิทยาลัยวิทยุโทรทัศน์หนึ่ง ซึ่งเป็นสนามซ้อมของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย โดยสนามดังกล่าวนั้นขนาดยังไม่ได้มาตรฐานทั้งความกว้างและก็ความยาว แต่ทางเวียดนามก็จัดให้ทั้งทีมชาติไทย มาเลเซีย และก็เมียนมา ซ้อมที่สนามแห่งนี้ ซึ่งคาร์ลอสเซซ่าใช้เวลาในการฝึกซ้อมราวหนึ่งชั่วโมง หลังจากการฝึกซ้อมทางกัปตันช้างก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนที่เข่าแต่ก็สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมได้เจ้าตัวก็ได้เผยสั้นๆนะว่าสามารถเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วแต่อาจจะไม่เต็มร้อยครับส่วนด้านพีรพัฒน์แก้ววิไลที่ยิงแฮตทริกได้ตั้งแต่เกมแรกในซีเกมเจ้าตัวก็ได้เปิดใจนะว่าโดยรวมนั้นถือว่าพอใจที่ทำได้สามประตูในเกมแรกส่วนข้อผิดพลาดนั้นเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขคุณภาพให้ทีมดีขึ้น ในครั้งหลังเราผิดพลาดกันนิดหน่อยเพราะเราไปผ่อนเกมก็เลยทำให้เรานั้นเสียประตูทุกเกมเราพยายามในทุกเกมแล้วเราไม่อยากจะมองข้ามแม้แต่แมตช์เดียวเราต้องการทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติเมียนมาที่ฮานัมยิมเนเซียมวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง ซี เอช เจ็ด เอช ดี ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ